บางสิ่งมีค่ามากกว่าเงินทอง คือความเชื่อใจที่ใช้เวลาทั้งชีวิตสร้าง แต่หล่นหายในพริบตาเดียว เสียงผู้คนจอแจดังทั่วตลาดสดยามเช้า ชายแก่ร่างผอม เดินจูงมือภรรยาแก่ข้างกาย ทั้งคู่หยุดที่ร้านขนมปัง เขายิ้ม พูดคุยกับพ่อค้าอย่างอารมณ์ดี
เอาขนมปังสองก้อน ยาย ยายจำวันนี้ได้ไหม ผ่านมา 30 ปีแล้วนะ ไวดีจังตาแก่
ยายยิ้มอ่อนๆ เขาหยิบแหวนแต่งงานทองเก่าๆ จากนิ้วยายขึ้นมาพิจารณา แล้วใส่คืนให้ด้วยมือ ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ ไม่กี่นาทีต่อมา ตาเดินแยกจากยายที่นั่งพัก เดินเข้าไปในตรอกข้างตลาดซึ่งมีวงไฮโลลับๆ อยู่ในมุมแคบ ชายแก่หันซ้ายขวา ก่อนจะลงนั่ง
เอ้า ลุง เล่นไหม เอาแหวนแต่งงานมาค้ำเลยไหมล่ะ
ชายแก่ไม่คิดมาก เมื่อผีพนันเข้าสิง
<laughs>
ชายแก่ล้วงเอาแหวนทองจากกระเป๋ากางเกงมา แล้ววางไว้ตรงหน้า เกมเริ่ม เสียงลุ้น เสียงเชียร์ดังขึ้น
เออ เปิดเลยอย่างนั้นน่ะสิ
ก่อนเล่นพนัน
รอบนี้ให้มันรู้เรื่อง
ชายแกมีแผนอยู่ในใจ ย้อนกลับเวลาเล็กน้อย ตอนอยู่ร้านขนมปัง เขาแกล้งไอแรงๆ ให้ยายหันไปหยิบผ้าเช็ดหน้า แล้วรอบรูดแหวนจากนิ้วยายอย่างแนบเนียน ชายแก่
เอาไปเล่นหน่อย ไม่ได้เสียหรอก เดี๋ยวก็ได้คืน
เขาซ่อนแหวนไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ถามยายเป็นยังไงบ้าง ก่อนเขาแกล้งตีหน้าตื่น ตัดกลับมาไปที่วงไฮโล ชายแก่เสียหมดท่า สีหน้าของเขาถึงกับถอดสี หมดกัน ยายรู้ ยายเอาฉันตายแน่รอบนี้
เป็นยังไงล่ะลุง แก้มือไหมวันนี้
ชายแก่เดินกลับมาหา ยาย แหวนอยู่นิ้วของยายหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เสียงชายแก่ตะโกนกลางตลาด เรียกความสนใจ แหวนทองยายหาย ใครเห็นบ้าง มันเป็นของสำคัญ ใส่มา 30 ปี ยายยืนหน้าซีด ปากสั่น น้ำตาคลอ เสียงตลาดเงียบลงชั่วขณะ แม่ค้าหลายคนเริ่มมองหา บางคนเดินมาถาม ยาย ตา มันหายไปตอนไหน ชายแก่ทำหน้าเศร้าใส่ บีบน้ำตาปลอม
พ่อก็ไม่รู้ เผลอๆคงตอนเดินชนใครสักคน
ชาวบ้านเริ่มค้นหาอย่างจริงจัง บางคนช่วยกวาดฟืน บางคนช่วยก้มตามรองแผงตลาด แม่ค้าคนหนึ่งชี้ไปทางตรอกข้างตลาด ที่ชายแก่เคยแวบเข้าไปก่อนหน้า
แม่ค้า เมื่อกี้ลุงเดินเข้าไปตรงนั้น ลองไปดูก่อนดีไหม
ชายแก่รีบตะโกนห้าม ไม่มีอะไรตรงนั้น อย่าไปเลย แต่ไม่ทันแล้ว เด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้าไป ก่อนจะตะโกนกลับมา
เด็กหนุ่มเจอแล้วครับ อยู่ในวงพนัน มีคนจำได้ว่าลุงวางไว้ตอนเล่น
ชายชราเงียบกริบ ผู้คนหันมามองด้วยสายตาผิดหวัง ยาย
ไอ้แก่ ฉันคิดว่าเลิกเล่นไปนานแล้ว
ชายแก่ก้มหน้า เสียงตลาดเงียบสงัด นี่แหละหน้า ความเชื่อใจกัน เสียไปแล้วก็ไม่กลับคืนมาอีก